นี่เหรอ
ครับ
ห้าร้อยอ๋อ
มีห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์สอง
อ๋ออ่ะนะ
ร้อยปีและแต่ตอนสี่ศูนย์สองสองมันลูกเนี่ย
ไหนครับ อายุของหลวงปู่สวงใช่ไหมครับอายุหลวงปู่สวงเท่าไหร่ครับ
เนี่ยเนี่ยเป็นลายมือท่าน เนี่ยดูในภาพดูในภาพ
อายุหลวงปู่สวง
อันนี้เป็น ของสวนพุทธธรรมสมเด็จทวดโตรังสี
ห้าร้อยปี
อืม
ครับมีมีที่นี้ที่เดียว
ครับ
ต้นฉบับอยู่ที่นี่
ครับ
แล้วแล้วลายมือที่เขียนในในในนี้เป็นลายมือของหลวงปู่
เป็นลายมือหลวงปู่สวง
อ๋อเป็นลายมือของปู่สวงดั้งเดิมเลย
อันนี้เป็นใบตึเจียเมียนบานเป็นลายมือหลวงตามหาเขตส่วนส่วนตรงนี้เป็นลายมือหลวงปู่สวงเนี่ย
ครับ
อ๋อ
นี่เป็นลายมือท่านนะครับไม่เคยมีเปิดเผยมาก่อนอันนี้เป็นลายมือจริงนะครับ
อ๋อ ครับอ๋อ
ลายมือจริงหลวงปู่สวง
สาธุ
สาธุสาธุ
อายุของท่านเท่าไหร่นะ
ดูเอา
ห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่า
ไหนตรงไหน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับผมวันนี้เราเดินทางมาอยู่ที่สถานธรรมนะครับสถานธรรมแห่งนี้นะครับตามที่ทราบข่าวว่าวันนี้จะมีการทำพิธีขอโชคขอพรเนาะโดยหลวงตามหาเฉดนะครับเป็นเจ้าพิธีในการขอโชคในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับย้ำนะครับทางช่องของเรายังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวยังมีสิทธิ์เข้าตัวเลขทุกตัวก็ยังมีสิทธิ์หลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่คือพิธีใหญ่จริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมเข้าไปรับชมคลิปเลยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ
ขวัญเป็นมงคล สายใยแห่งความรักความสามัคคีความมีเมตตาความเอื้ออาทร จงบังเกิด แก่ลูกแก่หลานสายทานศรัทธาบารมี โชคมีชัย มีลาภมีเงิน มีทองสมความปรารถนา เป็น สมบูรณ์ผลผลเหลือกินเหลือใช้ต่อไปนี้จิตใจของท่านจะต้องเกิดเมตตา จะนับจะประมาณมิได้ ท่านเป็นลูกขององค์พ่อท้าวมหาพรหมเป็นลูกขององค์หลวงพ่อโต จิตใจต้องใหญ่โต แผ่บารมีไปยังลูกหลานสายทานศรัทธาบารมี สิ่งที่ลูกหลาน ได้ล่วงเกินอันใด ก็ขอลูกหลาน ประทานพรให้ลูกหลาน จงมีแต่ความโชคดี มีแต่ความโชคดี ดี มีแต่ความโชคดี โชคดี โชคดีโชค โชคดี ด้วยเถิด กราบบารมีหลวงพ่อพระครูปัดบุญยฤทธิ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสะ ตั้งใจ มองไปที่องค์หลวงพ่อโต วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด วิบากกรรมอันใด เศษกรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล พระครูปัจสิริโสพลสิริโสภโนโสภาพระเทพสิริโสพลเชียงคะมุนีวงศ์ ที่ได้ล่วงเกิน คุณพระศรีรัตนตรัย พระปัจเจกพุทธเจ้าและทวยเทพเทวา สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล พรหมยี่สิบชั้น ด้วยกายวาจาใจ ขอท่านทั้งหลาย โปรดเมตตา ยกโทษ อภัยโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อความเทพพรหมเทวดา ราชามหากษัตริย์ ผู้มีอำนาจ บารมี ผู้มีศีลทั้งหลาย สาธุดังสักครั้ง คนรวยคนเศรษฐีครับ คนรวยคนเศรษฐีจ้า เชิญเสด็จไปนั่งที่เดิม
นะครับผมตอนนี้กำลังจุดธูปเสียงทายนะครับ ตัวใดเนาะใหม่บ่ นะครับผมสำหรับ
โอ้ หินทุนาทังอุปนัง พระมะสหปตินามะ อาทิกเป สุอาคโต ปัญจ ปะทุมังทิสิกมูลังตรีเทวานังมหา สัตราอุอุอะอะมะมะมันตาเวหะเทจะปรเมสุราปาเทวิสนุกันเจวะสัพพะกัมมาประสิทธิเมสัพพะสิทธิ
สาธุ
โอมสีคเนสายะแห่งพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์เทพเจ้าแห่งการกระจัดอุปสรรคอันตรายเทพแห่งสติปัญญาขอบารมีของพระองค์มาประทานพรพลังอานุภาพบารมีแด่เจ้าภาพทอดกฐินสายทานศรัทธาที่ได้หลั่งไหลมาในวันนี้
สาธุสาธุธูปกำลังได้เลขสองนะครับน่าจะเป็นสอง
โอมเทวามหาเทวา มหาลาภาภวันตุเม มหาลาภาภวันตุ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
นะครับผมนะครับนี่คือตัวเลขที่จุดของทำพิธีนะครับ สองห้าแปดนะครับเป็นตัวเลขที่ทำอยู่ในช่วงทำพิธีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับสำหรับพิธีบวงสรวงใหญ่นะครับอยู่ที่สถานธรรมเนาะนะครับโดยหลวงตามหาเฉดนะครับเป็นเจ้าพิธีบวงสรวงใหญ่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เป็นแนวทางเด้อนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมนะครับสองห้าแปดนะครับ ห้าแปดแปดสองนะครับอันนี้ไปหยิบจับเอานะครับ นะครับผมเราก็จะไม่ขอแยกให้นะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขที่อยู่ที่ลำบวงสรวงนะครับในวันนี้นะครับที่อำเภอสังขะนะครับเราเอาให้เป็นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปหยิบจับแยกเอานะครับผมหกประตูเก้าประตูหรือจะเป็นสองตัวนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปวิเคราะห์พิจารณาได้เลยนะครับสองห้าแปดนะครับพิธีบวงสรวงขอโชคขอพรนะครับอยู่ที่สถานธรรมแห่งนี้นะครับผมนะครับอ่ะนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งความหมายนะครับผมนะครับตัวเลขก็ได้มาแล้วเด้อนะครับถ้าท่านใดชอบนะครับพิมพ์คำว่าสาธุสาธุมาเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบตัวเลขนะครับในสองห้าแปดนะครับในชุดนี้นะครับผมนะครับเป็นพิธีใหญ่นะครับนี่ครับดูพิธีใหญ่นะครับเป็นพิธีใหญ่มากนะครับผมเพื่อที่จะมา ขอโชคขอพรนะครับผมนะครับมาดูตรงหัวหมูหน่อยเด้อว่ามีตัวเลขไหมครับท่านผู้ชม ตรงหัวหมูมีบ่เนาะนี่เนาะ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดบ่ครับ โอ้เห็นบ่ครับหัวหมูพี่น้องเห็นตัวใดบ่ครับ เอาไปโดนบ่ได้เดี๋ยว YouTube เพิ่นสิให้ครับเอาไว้สำนีก่อนครับ อ่ะนะครับผมท่านผู้ชมนะครับก็มีที่ไข่ อืมนะครับ ไม่เห็น อ่ะนะครับผมนะครับก็มีพี่น้องนักเสี่ยงโชคประชาชนนะครับผมก็ได้เดินทางมานะครับดูที่การทำพิธีอย่างที่เราได้ให้เห็นไปครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือสองห้าแปดนะครับก็ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับผมนะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับผมนะครับเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกๆครั้งที่เรานำเสนอนะครับ ถ้าชอบแล้วดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผม